สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนิวก็มาพบกับเพื่อนๆหลังจากที่ไม่ได้คลิปนานมาก พอดีเห็น cushion ตัวหนึ่งแล้วก็ด้วยความที่เสียตังค์ไปซื้อก็เลยจัดคลิปเส้นหน่อยนะคะ ก็เป็นตัวนี้นะคะ เป็น Nami cushion นะคะ ของเซเว่นไปซื้อเองมาเลยนะคะ ไม่ได้มีสปอนเซอร์เลยทั้งสิ้น เพราะว่า ไม่มีคน subscribe ช่องนั่นเอง <laughs> ก็คืออันนี้นะคะ เขาบอกว่าแบบผิวสว่างคุมมันหน้าไม่มันกันแดดกันน้ำกันเหงื่ออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยด้วยความที่เป็นคนแต่งหน้าไม่เป็นแล้วดูจากที่ดูก็จะเห็นความมันชัดเจนมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะมาลองดูนะคะสำหรับตัวนี้ก็ซื้อเองกับมือนะคะใบเสร็จก็ยังอยู่ เราก็หยิบมันออกมาจากกล่องก่อน ปึ๊บก็จะ โอ้รูปลักษณ์ดีนะคะ เนี่ยเป็นเป็นเป็นตลับประมาณเนี่ยมือเราใหญ่ประมาณฝ่ามือเราเลยนะคะ ก็ ก็เป็นตัวนี้ โอ้ยมืดมากเลยแป๊บนึง อ่า ก็เป็นตัวนี้นะคะ ก็เป็น cushion คราวนี้เนี่ย เราก็จะมาเปิดดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ เปิดเปิด อ่า พอเปิดแล้วก็จะเจอกับกระจกนะคะ แล้วก็พัฟนะคะ พัฟเขาก็จะเล็กๆหน่อยนะสำหรับคนนิ้วใหญ่มือใหญ่อย่างนิวเนี่ย สองนิ้วนี่คับแคบมากๆนะคะ ว่าประมาณนิ้วหนึ่งยังได้ค่ะ แล้วก็เปิดออกมาก็จะเป็นอ่าฝาปิดนะคะ cushion อย่างนี้นะคะ แล้วก็จะแกะออกมา แกะให้ดูเลย นี่มันก็จะเป็นขาวๆอย่างนี้นะคะ อืม แล้วก็แกะออกมา ชิง ก็คือเนื้อ cushion ของเขาเนี่ยจะอยู่ข้างล่าง ข้างล่างนี้นะคะ ก็เอานิ้วกดๆนี่ประมาณนี้ออกมาแล้ว เนี่ยค่ะเราก็จะ swatch ให้ดูก่อนว่าเนื้อ cushion เป็นอย่างไร ก็ ก็ขาวนะ ก็ขาวนะ แต่เขาบอกว่าทาทาไปเมื่อจะ match กับหน้าไปเอง ก็โอเค ก็ก็ขาว งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวมาลองกับหน้าดูดีกว่านะคะ เนี่ยดูหน้านิวมีความแบบ มัน มันเยิ้มๆเลยนะ อ่ะถอดแว่นก่อนอย่างแรก ก็จะมองท่านผู้ชมไม่เห็นแหละ เพราะว่า ได้ตาลายไปแล้วนะคะ ก็เอา cushion ที่ดึงนิ้วของเราเนี่ยค่ะ จิ้มจิ้มลงไปนะคะ แล้วก็ลอง ขออนุญาตยก ยก ยก อ่า ยกกระจกนะคะ มันเล็กมากเลย เล็กจิ๋ว ไม่คิดว่าจะเล็กจิ๋วเบอร์นี้นะคะ เฮ้ย มีความเนียนอยู่นะ ก็ผิวของเขาค่อนข้าง แบบสำหรับนูนึกว่าแบบออกเหนียวเหนียวนิดนึง แต่ว่าก็เนียนดีนะคะ แต่งครึ่งหน้าไป อืม สำหรับนิวพับมันใช้ยากเพราะว่ามือนิวใหญ่มากนะคะ เพราะฉะนั้น ใช้นิ้วเดียวมันก็เลยยากต่อการ control นะคะ สำหรับหนังหน้าที่น่ารักและใหญ่โตของนิวนั่นเอง อืมอ่ะ ส่วนสำคัญนะคะ ก็คือเป็นช่วงหน้าผาก โอเค อืม อ่ะ เสร็จแล้ว ให้ดูความแตกต่างของหน้า นะ นี่คือแบบครึ่งหนึ่งเลยนะ หน้าฝั่งเนี่ยจะยังมันอยู่ มีความมันๆอยู่เบาๆ แต่ว่าฝั่งนี้เนี่ยจะค่อนข้างแมทและ มีความแมทแล้วนะคะ แล้วก็ใสขึ้นมานิดนึง เฉดก็ ก็โอเคดีแหละ จะมีความแบบ แต่ว่าความปกปิดของเขาเนี่ย จะไม่ได้ปกปิดมากเท่าไหร่นักนะคะ สังเกตจากแบบรอยบนหน้าเนี่ย ก็ยังมีอยู่นะคะ แต่ว่าก็ ก็ถือว่าดีนะคะ ในระดับหนึ่ง ในระดับหนึ่ง ก็ค่อนข้างคุมมันได้ อันนี้ก็โอเค ดูจากแก้ม ดูจากแก้ม เห็นไหม ความมันจะบางลงเนาะ ก็สำหรับ cushion ตัวนี้นะคะ ก็ใครที่สนใจไปตำก็ไปตำเนอร์ <laughs> สำหรับวันนี้นิวก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ